รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามพรกฉุกเฉิน ก่อนถ่ายทำพิธีกร ผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคน ได้ปฏิบัติตามมาตรการโดยครบถ้วนและเคร่งครัด คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ก็อย่าลืมใส่แมสและล้างมือบ่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการหลังสวนชวนชิม และในวันนี้นะคะ เราพาทุกๆท่านมาที่นี่ ร้านยำยิ้มสู้ and LONGBAR ที่นี่นะคะ คือควบเลยมีทั้งยำแซ่บๆนะคะ กินคู่กับแบบค็อกเทลเบาๆเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยน่านั่งมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะพี่เอกเจ้าของร้านยำยิ้มสู้ and LONGBAR ค่ะโอ้โหตอนนี้คืออาหารคือพร้อมมากๆ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทานอาหารเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่เอกกันก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่เอกคะอยากจะทราบว่าร้านยำยิ้มสู้นี่มีที่มายังไงบ้างคะพี่
คือมาจากเป็นซุ้ม ซุ้มก่อนซุ้มสองคูณสองอยู่ที่ปากน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ทำ ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งลูกค้าก็ติดใจแล้วก็คิดว่าเราสร้างเป็นซุ้มไม่ไม่ไหวแล้วเราเลยต้องหาที่ เป็นตั้งเป็นร้านดีกว่าแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่มาเจอพื้นที่แถวนี้เราก็เลยขออนุญาตว่าถ้าเป็นจะตั้งเป็นร้านก็เลยมาจองจองสองล็อก ครับผมแล้วก็เลย ตั้งชื่อว่าร้านยำยิ้มสู้มาตั้งแต่ปากน้ำแล้ว
ค่ะ
ที่มาที่ไปของของครับชื่อว่ายำยิ้มสู้เนี่ยมันมาจากที่ตัวตัวพี่เองอะชื่อเอกยิ้มสู้คำว่ายิ้มสู้นี่มันมาจากตอนที่เรา เราท้อๆแล้วเราฟังเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
เพลงในหลวงรัชกาลที่เก้าเราก็เลย มันเป็นแรงบันดาลใจให้มามาเป็นชื่อของฉันก่อน แล้วพอมาเป็นชื่อเสร็จแล้วก็
ค่ะ
บวกกับแฟนเขาทำอาหารอร่อยเลยคิดอะไรไม่ออกก็เอาเป็นชื่อนี้ดีกว่าชื่อมงคล
อา
เป็นชื่อร้านยำยิ้มสู้ ครับผม ส่วนน้องชายก็มา มาเป็นลองแอน LONGBAR ทีหลังเนี่ยก็คือน้องชายเขาตอนนั้นช่วงโควิดใหม่ๆเนาะแล้วเขาก็
ค่ะ
โดน จ้างออก ก็เลยจะต้องมา ดึงตัวมาเพราะว่าเขาเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วเลยดึงตัวมาเป็น ทำเป็นบาร์เทนเดอร์ให้กับร้านเลยมีที่มา ที่ไปของคำว่าร้านยำยิ้มสู้ and LONGBAR ครับ
ค่ะ แล้วพิกัดร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตลาดมรกตสองครับ
เวลาเปิดปิดของร้านล่ะคะ
เปิดสามเปิดบ่ายสามโมงครึ่งปิดเที่ยงคืน late ได้เที่ยงคืนครึ่งครับ
แล้วเราสามารถติดต่อซื้อได้ทางไหนบ้างคะ เฟซบุ๊ก
สาม สามารถอ่า add ไปที่เพจ Facebook ชื่อร้านยำยิ้มสู้
ค่ะ
ครับผมพิมพ์สั้นๆก็เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเพราะว่าชื่อมันจะชื่อเต็มก็คือร้านยำยิ้มสู้ and LONGBAR นั่นแหละครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็สามารถติดต่อได้ทางโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง แปด เก้า สาม ห้าเป็นเบอร์เบอร์เจ้าของร้านเบอร์ส่วนตัวแล้วก็เป็นเบอร์ร้านไปในตัวครับผม ไลน์แมนชื่อร้านยำยิ้มสู้ก็มีครับผม
ค่ะมีดิลิเวอรีด้วย ใช
Delivery
่
ครับผมมีของ Delivery มีของ อ่า Food Panda มีของหลังสวนหลังสวน
ค่ะ สวนดิลิเวอรี
Delivery ครับผมแล้วก็ Spider Food
อา
ครับผม
ค่ะ ใครที่ไม่สามารถมานั่งทานที่ร้านได้ ยังสามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมน ได้ด้วยค่ะ ไลน์ แมน ดิลิเวอรี หรือว่าหลาย ๆ อย่างสามารถโทรสั่งได้เลย ค่ะ แล้วตรงหน้าของเรานี่มีเมนูอะไรบ้างคะพี่เอก
อันนี้จะเป็นเมนู แนะนำที่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะ ติดใจแล้วสั่งสั่ง
อา เป็น Signature ของร้านเลย
ใช่ครับ ก็ จะเป็นยำยกร้านจะเป็นถาดใหญ่นี่เลย
โอ้โฮ
ครับผม
นี่
นะฮะอันนี้ ประมาณ สามท่านขึ้นไปน่าจะ น่าจะเต็มอิ่มกับเมนูนี้
ค่ะ
ครับผมส่วนใหญ่มาก็จะสรรสร้างกับ สนุกกับกับเมนูนี้ได้ถ่ายรูปได้อะไรด้วยครับผม
แล้วก็
อันนี้จะเป็นปลากระพงลุยสวน
อ๋อ ตรงนี้
ครับผม
โอเค นี่นะคะ
อ่า
โอเค
ครับผม เป็นต้มแล้วก็น้ำน้ำก็จะเป็นต้มยำน้ำข้นครับผม
ต้มยำนี่
ครับผม โอเค
ค่ะ แล้วเห็นเมื่อกี้พี่เอกลงมือทำเองเลย นี่ตัวนี้
เออผัดไทยผัดไทยกุ้งสดครับผัดไทยห่อไข่
ค่ะ ใช่ น่าทานมาก แล้วก็
ครับแล้วก็จะเป็นหอยทอดกระทะร้อนครับ
หอยทอด
ทานร้อนๆนี่อร่อยมาก ครับผม
และเมนูสุดท้ายตรงนี้เลย
เป็นกุ้งผัดผงกะหรี่กระทะร้อนครับผม
หอมมากค่ะทุกคน
อันนี้คือ ครับผม ลูกค้าชอบสั่งแล้วก็ติดใจในเมนูนี้ครับผมถ้ามาแล้วต้องได้ชิมได้ทานกับเมนูที่แนะนำเหล่านี้ครับผม
ใช่ ค่ะ นี่นะคะเมนูแรกที่เราจะทานนั่นก็คือหอยทอดตัวนี้นะคะคือเมื่อกี้แอบไปเห็นพี่เอกทำเองเลยทำเองกับมือเลยนี่เดี๋ยวเราจะทำการชิมเออแล้วหอยหอยร้านพี่เอกอ่ะคือแบบมันสดมากนะเมื่อกี้คือเราคือเราไปแอบดูมาไงแล้วคือแบบหอยสดจริงเดี๋ยวเราจะทำการชิมดูนะคะนี่อ๋อที่สำคัญนี่ค่ะเห็นอันนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นซอสหอยทอดเป็นสูตรลับเฉพาะของร้านยำยิ้มสู้นะคะนี่นี่เราจะทานเลยชึบชึบโอเคนี่นะคะอืมที่นี่มีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าน้ำซอสของเขาอะจะมีความหอมมีความมันแล้วก็เขาจะใส่พริกไทยดำอืมทำให้มีความแบบเผ็ดนิดๆหน่อยๆอารมณ์แบบอ๋อหอยทอดที่นี่แบบมันเร่าร้อนอะไรอย่างงี้อาอีกคำหนึ่งอืมกรอบนอกนุ่มในอื้อฮือเมนูนี้สั่งเลยกินไม่หยุดแน่นอนค่ะอร่อยอืมเมนูต่อไปนะคะตัวนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดห่อไข่นี่อันนี้เมื่อกี้พี่เอกก็ทำเองเราคือไปดูวิธีการทำของแกมาด้วยก็คือแกทำแบบพิถีพิถันมากเลยนะคะนี่โอ้โฮด้านในน่าทานมากอื้อฮือพูดแล้วน้ำลายจะไหลอะทุกคนนี่ดูปึ๊บโอ้โฮเส้นมาแล้ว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 นี่อืมอืมอื้อฮือเส้นเหนียวหนึบเคี้ยวเพลินมากนี่นอกจากจะใส่กุ้งแห้งเยอะกุ้งสดก็มาค่ะ อันนี้คือแบบ เขาไม่ได้ทำแห้งจนเกินไปนะคะ คือยังมีความแบบจุยซี่ความฉ่ำของเนื้อกุ้งอยู่นะ นี่เดี๋ยวเราจะแกะกุ้งออกมาก่อน อ่า เป็นไงฝีมือ ฝีมือการแกะกุ้ง อ่ะ ดูนะคะทุกคน แล้วกุ้งไม่ใช่เล่นๆ กุ้งตัวใหญ่อยู่นะ นี่ ดู อือหือ ความชุ่มฉ่ำของตัวเนื้อกุ้ง ความกินแล้วมันเด้งดึงในปาก มันดีมันแบบเคี้ยวแล้วมันสู้ฟันนะทุกคนแบบ อื้อหือ เข้ากันมาก นี่แหละ ที่พี่เขาบอกว่า มาแล้วต้องสั่ง คือเมื่อกี้เห็นนะ คือทุกโต๊ะอะเขาสั่งผัดไทยเหมือนกัน ไม่มีโต๊ะไหนเลยที่ไม่ไม่ทำไม่สั่งผัดไทยอ่ะ เพราะพี่เขาทำอร่อยมากนี่ อืม เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไป และเมนูนี้นะคะ คือเมื่อกี้ พี่พนักงานเอามาเสิร์ฟใช่ไหมคือ กลิ่นหอมมากหอมแบบทะลุเข้าจมูกยันสมองเลยคือแบบมันหอมแบบหอมจริงๆ นี่ แล้วคือกุ้งใหญ่แบบ โอ้ไม่ใช่กุ้งมันคือกุ้ง <laughs> มันคือกุ้งค่ะทุกคน นี่ เป็นกุ้งผัดผงกะหรี่นะคะ นี่เราได้ทำการชำแหละน้องออกมาแล้ว โอ้โห แล้วมีมันกุ้ง มันกุ้งคือเยอะมาก นี่ทุกคนดู มีมันกุ้งด้วย เดี๋ยวขอชิมมันกุ้งก่อนเลย โอ้ยหอมผงกะหรี่ อืม รู้เลย มันสดมาก กุ้งที่นี่คือสดอีกแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ว่าตัวใหญ่แล้วใช่ไหม อันนี้ตัวใหญ่กว่าอีกค่ะทุกคน นี่ เราจะชิมกุ้งแล้วก็ ชิม คู่กับตัวที่เขา ผัดกันมาเนาะ นี่ โอเค นี่ดูคำโตๆ โอ้โห คำโตเลย อืม อือหือ เพลงต้องมาแล้วแบบ โอ้โห อร่อยมาก คือพูดแต่คำว่าอร่อยมากอ่ะ อืม แล้วก็นี่ ใบกะเพรา ตอนนี้ใบกะเพราแล้วก็คือ เขาจะทอด ทอดแล้วก็มาโรยหน้า อืม อื้อฮือ โอ้โฮ อร่อยอะ ไม่น่าเชื่อ รู้แบบ รู้แล้ว ว่าทำไมคนถึงติดได้ขนาดนี้ อื้อฮือ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อืม นี่เมนูต่อไป ปลากระพงลุยสวน นี่นะคะ ราดไปเลย โป๊ะเข้าไป นี่ โอ้โฮ เห็นแล้วน้ำลายไหลอะทุกคน ก็แบบ โอ้โฮ ร้านนี้มีแต่ของอร่อย แล้วเครื่องเคียงคือแบบแน่นมาก นี่ ลองชิมกันเลย อืม กรอบนอก เนื้อนุ่ม ฉ่ำ น้ำราดนะคะ เปรี้ยวๆ หวานๆ ใช่เลย อื้อฮือ ค่ะ และที่นี่นะคะ ใครที่มานั่งทานที่ร้านนะคะ ก็คือแบบนั่งทานอาหารไป ฟังเพลงไปนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีการแสดงดนตรีสดด้วย มีถึง สอง วงด้วยกัน ก็คือวงแรกนะคะ ก็จะเล่นตอนทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม อ่า หรือถ้าใครมาไม่ทันแต่อยากฟังดนตรีสด อา มีต่อ มีสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลย คือแบบจัดเต็มให้ลูกค้าทุกคนเลย นี่ เดี๋ยวเราจะชิมกัน ปลากระพงลุยสวน อืม อร่อย หอมตัวสมุนไพรอะ คือมันจะมีพวกแบบ พวกขิงข่าตะไคร้อะไรเนี่ย หอมมาก กินกับเนื้อปลา แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย นี่ ๆ ๆ เราจะทำการกินทุกอย่างด้วยกัน ดูซิว่ามันจะฟินแค่ไหน อื้อฮือ นี่ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม อืม อืม ฟินมาก อร่อย ว้าวมากเลยนะเมนูเนี้ย อื้อฮือ นี่และเมนูนี้ ต้มยำกุ้ง เมนูต้มยำกุ้งก็คือแบบเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน คือแบบชาวต่างชาติที่เข้ามาในเมืองไทยนะคะ คือเขาจะชอบมากเลยกับต้มยำกุ้ง ซึ่งที่นี่นี่ โอ้โฮ มีปลากระพงด้วย แล้วกุ้ง นี่ดูกุ้ง กุ้งใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่แบบ กุ้งใหญ่มากเลย โอ้โฮ นี่นะคะ แล้ว โอ้ มีปลาหมึกด้วย โอ้โฮ นี่น่าจะไม่ใช่ต้มยำกุ้งแล้วไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นต้มยำรวมมิตรทะเลแล้ว โอ้โฮ นี่ได้ครบเครื่องมากๆ โอ้โฮ มา จุกๆเลย เดี๋ยวมาชิมกัน ขอชิมตัวน้ำก่อนเลย อ่ะ แชวบ อืม โอ้ยหอม หอมกลิ่นต้มยำ ตอนนี้คือกลิ่นต้มยำคือเตะจมูกอีกแล้ว แล้วก็ได้กลิ่นพวกแบบมะนาว ที่นี่ใช้มะนาวสดด้วยนะ นี่โอ้โหหอมมาก อืม อืม ต้มยำกุ้งของแท้ อร่อย น้ำต้มยำคือแบบแซ่บมาก ต่อไปเดี๋ยวเราจะชิม ปลาหมึกกันนะคะ นี่มีเห็ดเข็มทองด้วย อืม อืม อือหือ อร่อยเกินคำบรรยาย สมุนไพรก็แน่นอีกแล้วค่ะทุกคน กินไปแล้วนะคะ คือแบบได้กลิ่นถึงความเป็นไทยขึ้นมาทันทีเลย คือใช้ของสดทุกอย่าง วัตถุดิบทุกอย่างคือแบบมันสดมาก ก็คือวันต่อวัน ใช่ และนี่ค่ะ พระเอกของเรา โอ้โหยำยกร้าน ใหญ่แบบใหญ่กว่าหน้าเราอีกอะดูสิทุกคน นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีทั้งหอยแครงปูอัด ไข่เยี่ยวม้าปลาหมึกนะคะ หนวดปลาหมึก มีกุ้ง มีหอยนางรม แซลมอน แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยไข่กุ้งค่ะ แล้วก็มีแมงกะพรุน อันนี้ก็หนวดปลาหมึกอีกแล้ว โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ อ๋อ แล้วนี่ ด้านบนมีไข่ปูนะคะ แล้วก็มีไข่แมงดาด้วยเหรอ โอ้โห ทุกคน ทำไมมันครบเครื่องขนาดนี้อ่ะ คืออันเนี้ยคือแบบมากันสามสี่ห้าคนก็คือแบบกินอิ่มเลยอ่ะ สั่งชุดเดียวกินอิ่ม เดี๋ยวเรามาลองทานกันเลย นี่ เริ่มต้นที่ หอยนางรม หอยนางรมที่นี่คือตัวใหญ่มาก ดูใหญ่เท่าช้อนเลยอ่ะ โอ้โห อืม อืม สด กัดเข้าไปแล้วหวาน ก็คือหวาน หอมหอมนะ มันไม่เหม็นคาวเลยนะ หอมตัวกระเทียมที่ว่าเขาโรยมานะคะ แล้วก็ตัวน้ำยำคือแบบมันซึมซับเข้าไปอ่ะ พอเรากัดมาได้ความหอม หวาน แล้วก็เผ็ดเปรี้ยวๆนิดนึงของตัวน้ำยำ อื้อหือต่อไปนะคะจะเป็นแซลมอน เมนูยอดฮิตนะคะ ของยำแบบยำแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งที่นี่อ่ะบอกแล้วมีท็อปปิ้งด้วย ท็อปปิ้งเป็นไข่กุ้ง นี่แล้วคือชิ้น โอ้โห ชิ้นใหญ่นะ เราให้มาหลายชิ้นด้วยอ่ะ นี่เราขอตัดนิดนึง นี่ ชิมกัน อืม สด นิ่ม อร่อยอ่ะ หวาน สู้ฟันมาก อร่อยจริง นี่อันนี้มีติด ติดเอ่อไข่แมงดามาด้วยนิดนึง อืม มันนัวน้ำยำอ่ะ อืมคือแบบ น้ำยำมันทำให้ทุกอย่างแบบอร่อยขึ้น จริงๆ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเมนู เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ สั่งยำแล้วต้องมีก็คือกุ้งสด นี่ ก็คือร้านนี้คือแบบมาทั้งร้านจริงๆอ่ะ มีทุกอย่างในร้านเลย นี่เดี๋ยวเราจะชิม น้องกุ้งสดกันนะคะ นี่ อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อือหือ
มันยอดมาก
กุ้งแบบ สดจริง ถ้าไม่สดนะมันจะ มันจะไม่หวานขนาดนี้อันนี้คือแบบมันหวาน มันอมแบบอมน้ำยำไปใช่ป่ะ แล้วความที่กุ้งอ่ะ กุ้งสดมันหวานอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็พอกินเข้าไปอ่ะ มันจะมีความกรอบ เหมือนเขาอ่ะได้ทำการแบบ ปรุงมาแล้วไง ทำการล้างทำความสะอาดอะไรอย่างนี้แล้ว แล้วกุ้งอ่ะมันจะมีความกรอบ กินคู่กับน้ำยำ ที่มีความเปรี้ยวหวานเผ็ด แล้วปุ้มเข้ากันอืม และนี่ค่ะ ปลาหมึก มากันทั้งตัวเลยทีเดียว ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราชิมทั้งตัวเลย อืม อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สุดยอด นี่ แล้วก็มีไข่เค็มด้วยนะ นี่ อ๋อ นี่ด้านในก็มี ด้านในนะคะ จะมีพวก ผักต่างๆนะคะ ที่กิน กินเป็นแกล้มเข้าด้วยกัน อ่า ดูสิ นี่ อืม มีความสุข อืม และห้ามพลาดเลยสำหรับร้านนี้คือแบบ top สิบ อ่ะ คิดดู คือเมนูแต่ละเมนูนะคะ คือมันอร่อยมาก อยากให้มาชิม อันนี้คือที่สุด อันนี้ อันนี้เลยที่สุดแบบของที่สุดค่ะ แล้วก็ ผัดไทย อร่อย
อร่อยทุกเมนู
ค่ะ แล้วมันคือแบบอร่อยทุกเมนูจริงๆอ่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรากินกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปนั่งกันที่บาร์ เราจะไปฟังดนตรีสดกันค่ะทุกคน มาตามไปเลย ตรงนี้นะคะเป็นบาร์ไว้นั่งจิบเบาๆใช่ไหม
ใช่ครับ จะเป็นโซนบาร์จะมีเมนูค็อกเทลเมนูเครื่องดื่มที่จะเป็นน้ำสุขภาพน้ำผลไม้ก็มี แล้วก็เป็นเมนูอ่า ค็อกเทลปั่นก็มีครับผม
ค่ะและแอบเห็นเมื่อกี้มีดนตรีสดด้วย
ใช่ครับผมทางร้านจะมีดนตรีสดครับตั้งแต่ทุ่มครึ่ง ถึงสามทุ่มครึ่งครับอันนี้คือวงแรกทั้งหมดมีสองวงนะครับวงที่สองก็คือขึ้นสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ
โอ้โห
ครับผม
คือแบบนั่งกันได้ยาวๆเลย
ใช่ครับผมส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็จะเป็นนั่งดื่มหรือไม่ก็ ติดใจในรสชาติอาหาร ก็จะมาสั่งอาหารทานส่วนช่วงช่วงหัวค่ำหรือว่าช่วงแต่หกหกโมงเย็นเนี่ยแต่ว่าครัวที่นี่ครัวจะปิดอ่าห้าทุ่มครับ ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่เอกนะคะฝากร้านได้เลยค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็ยินดีต้อนรับ อ่าคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับสู่ร้านยำยิ้มสู้แอนด์ LONGBAR นะครับอยู่ในตลาดมรกตสองครับตรงข้ามเดอะพิซซ่าที่เพิ่งเปิดใหม่ในเมืองหลังสวนนี้แหละครับ อ่าร้านอยู่ใกล้สี่แยกหลังสวนครับตรงข้ามคลังเกษตรไทย ยังไงแล้วเมื่อเลี้ยวรถเข้ามาแล้วจะเห็นประตูสีแดงนะครับ แล้วก็จะเห็นป้ายอ่าข้างบนเขียนว่าร้านยำยิ้มสู้แอนด์ LONGBAR ยินดีต้อนรับครับผม
ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากนะคะที่รังสรรค์เมนูสุดพิเศษให้เราได้ทานในวันนี้ เหมาะสมแล้วที่ร้านยำยิ้มสู้แอนด์ LONGBAR ได้รับการการันตีมาตรฐานสุขาภิบาลระดับช้อนทอง ค่ะและใน อี พี ต่อไปพวกเราจะพาทุกท่านไปร้านไหนอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย